ธรรมะสามารถเยียวยาความทุกข์และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต นำพาจิตใจให้เบิกบาน ยุวพุทธบ้านแห่งธรรมจึงเป็นสถานที่นำความสงบและสันติสุขมาสู่จิตใจ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มุ่งมั่นทำหน้าที่สร้างโอกาสให้แก่ผู้คน เข้ามาร่วมเดินบนทางสายเอกของพระพุทธองค์ให้ได้มากที่สุดเพื่อเข้าใจในธรรมะ ที่นำสติให้รู้ทัน สงบเพื่อได้ยิน นิ่งเพื่อให้เกิดสติ และรู้เพื่อปล่อยวาง หลังไฟแห่งสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง หนุ่มสาวชาวพุทธกลุ่มหนึ่งที่สนใจในพระพุทธศาสนาได้จัดตั้งคณะยุวพุทธิกะขึ้น และชักจูงเพื่อนร่วมวัยให้มาสนใจในพระพุทธศาสนาเพื่อแก้ความเข้าใจผิดที่ว่าศาสนาเป็นของล้าสมัย ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้จดทะเบียนเป็นยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย สิบปีต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมจึงได้ชื่อว่ายุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่ส่งผลให้บัวแห่งธรรมแย้มกลีบอย่างต่อเนื่อง ก้าวสำคัญที่ทำให้บ้านแห่งธรรมหลังนี้เติบใหญ่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยหลักวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นเมื่อกรรมการบริหารสมาคมได้พบความอัศจรรย์ของการเปลี่ยนแปลงแห่งจิตจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับคุณแม่ดอกเตอร์สิริ กรินชัย สมาคมจึงเริ่มจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐานภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข ด้วยความเมตตาของคุณแม่ดรสิริ กรินชัยและคณะวิทยากรซึ่งเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอาคารปฏิบัติธรรมหลังแรกคืออาคารสิริกรินชัยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยุวพุทธิกสมาคมบริหารงานโดยคณะกรรมการบริหารผู้มีจิตอาสาในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยกระบวนการเลือกตั้งทุกๆสองปีเพื่อร่วมสรรสร้างโลกใบเล็กทางธรรมที่ทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ง่ายในหลายช่องทางทุกที่ทุกเวลา เพื่อรองรับสาธุชนที่หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำจึงได้มีการสร้างอาคารธรรมนิเวศ อาคารปฏิบัติธรรมที่ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และได้รับพระมหากรุณาธิคุณเสด็จทรงเปิดอาคารอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิจกรรมทั้งหมดของสมาคมดำเนินอยู่ได้ด้วยกำลังแห่งศรัทธาของผู้บริจาค ปัจจุบันสมาคมมีสำนักงานใหญ่และศูนย์สาขารวมห้าแห่ง ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสำนักงานใหญ่ภาษีเจริญกรุงเทพสำหรับหลักสูตรเบื้องต้นของเยาวชนและประชาชนทั่วไป ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานยุวพุทธเฉลิมพระเกียรติปทุมธานีสำหรับหลักสูตรเข้มข้นของพระสงฆ์ประชาชนและวิทยากร ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานยุวพุทธศูนย์ประภัยธรรมชุมพรสำหรับกิจกรรมท้องถิ่น ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานยุวพุทธเขมรังสีพระนครศรีอยุธยาสำหรับประชาชนวิทยากรและเป็นธุดงคสถานของพระสงฆ์ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานยุวพุทธเกียรติภักดีกุลระยองสำหรับกิจกรรมครอบครัว จวบจนวันนี้ยุวพุทธิกสมาคมดอกบัวดอกเล็กด้วยกลีบที่เข้มแข็งจะยังคงทำหน้าที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนสู่ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และก้าวต่ออย่างไม่หยุดยั้งด้วยความมุ่งมั่นตลอดไป
หนูกราบขอบคุณยุวพุทธค่ะ ที่ทำให้หนูได้เป็นเด็กดีกับคุณพ่อ คุณแม่ และคุณครู และให้กับสังคมในทุกวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ